อดีตการผ่านไปไม่กลับหลัง อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันสำคัญควรคำนึง ตรองให้ซึ้งคุณความดีมีหรือยัง อย่าปล่อยให้วันวานที่ผ่านพ้น ทำให้เราทุกข์ทนจนหม่นไหม้ มัวครุ่นคิดอาจทำผิดซ้ำลงไป ก็เพิ่มวันเสียใจไปอีกวัน คนประมาทเสียใจเมื่อใกล้มวย ก็เนื่องด้วยไม่ทันสร้างทางสวรรค์ สร้างเมื่อเจ็บใกล้ตายมักไม่ทัน พึงรีบสร้างทางไว้พลันนั่นแหละดี กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ธรรมะชะลอความแก่ที่พระพุทธเจ้าทรงได้เคยประทานไว้ ท่านผู้ฟังครับ ในส่วนของการชะลอความแก่ชรานี้ ที่ผู้คนในปัจจุบันนั้นกำลังให้ความสนใจกันอยู่ ทั้งนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ทุ่มเททุนทรัพย์มากมายเพื่อที่จะค้นคว้าวิจัยในเรื่องนี้ แต่เมื่อได้ย้อนกลับไปในสมัยครั้งพุทธกาลแล้ว ก็เป็นเรื่องที่พระพุทธองค์ได้ทรงชี้แนะวิธีไว้ให้ตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลแล้วทั้งสิ้น สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ทรงตรัสสอนธรรมะว่าด้วยเรื่องความทุกข์และความแก่ความชรา ซึ่งก็เป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ของความทุกข์ อันเป็นสิ่งธรรมดาที่เกิดขึ้นโดยปกติกับคนโดยทั่วไป พระพุทธองค์ก็จึงทรงได้ตรัสในเรื่องนี้ไว้โดยมาก อาทิเช่น อาการที่เห็นได้ชัดเจนของความแก่ ก็คือความอ่อนแอของร่างกาย ไม่มีความสามารถและความเจ็บป่วยทางร่างกาย ซึ่งสภาวะเหล่านี้นั้นก็มีอยู่โดยปกติในความแก่ ซึ่งคนเรานั้นก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้อย่างสมบูรณ์ สามารถที่จะทำได้ก็เพียงแต่ชะลอ หรือทำให้ลดน้อยลงไป ด้วยวิธีการถือศีล ปฏิบัติธรรม หรือการควบคุมดูแลในเรื่องของโภชนาการ และแนวทางตามเหตุปัจจัยเหล่านี้ก็เรียกว่าทางสายกลาง เป็นสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่ถูกต้อง คือการรู้และเข้าใจตามความเป็นจริงว่าอะไรเป็นอะไร และจะต้องไม่ตึงหรือหย่อนยานจนเกินไป จึงจะสามารถช่วยให้เรามีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ครับ โดยเรื่องที่ได้หยิบยกมาในวันนี้ก็ต้องย้อนไปในสมัยครั้งพุทธกาล กล่าวถึงพระเจ้าปเสนทิโกศล พระองค์เป็นผู้ที่มักเสวยพระกายหารมาก และครั้นเมื่อมีโอกาสได้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า จึงได้ประทับนั่งอึดอัด พระวรกายของพระองค์ก็ดูอุ้ยอ้าย เมื่อพระพุทธองค์ทอดพระเนตรเห็นพระเจ้าปเสนทิโกศลแล้ว ก็ทรงมีพระกรุณา ประสงค์ที่จะอนุเคราะห์ จึงได้แนะนำด้วยพุทธโอวาท อันเป็นคาถาบทหนึ่ง ซึ่งเมื่อได้แปลความหมายจากพระบาลีเป็นไทยแล้ว ก็มีใจความว่า คนที่มีสติอยู่ตลอดเวลา รู้จักประมาณในการบริโภค ก็ย่อมมีเวทนาเบาบาง แก่ช้า ครองอายุอยู่ได้นาน พระเจ้าปเสนทิโกศลเมื่อได้สดับพุทธโอวาทนั้นแล้ว พระองค์ก็ทรงให้มหาดเล็กท่องจำคาถาที่เป็นพุทธโอวาทนั้นไว้ และก็ให้คอยกล่าวในเวลาที่พระองค์เสวยพระกายหารในทุกๆครั้ง เพื่อที่จะเป็นเครื่องเตือนสติให้พระองค์นั้นทรงยับยั้งเพื่อจะได้ไม่เสวยเกินประมาณ ไม่นานจากนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลก็กลับมีพระวรกายกระปี้กระเป๋า ดูแข็งแรงขึ้นมากว่าแต่ก่อน จากที่เคยเสวยจุทีละมากๆ ในตอนหลังพระองค์ก็ทรงรู้จักประมาณในการบริโภค ทรงเสวยพระกายหารอย่างมีสติ และก็ด้วยวิธีการอย่างนี้ที่ทำให้พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงมีพระพลานามัยดีขึ้น มีพระวรกายกระปี้กระเป๋า เมื่อพระองค์ทรงได้ลองเอาพระหัตถ์ลูบพระวรกายดูแล้ว ก็ทรงดีพระทัยยิ่งนัก ถึงกับเปล่งพระอุทานออกมาว่า พระพุทธองค์ทรงอนุเคราะห์เราด้วยประโยชน์ทั้งสอง คือประโยชน์เฉพาะหน้าและประโยชน์ในระยะยาวจริงๆหนอ นอกจากนี้แล้ว พระพุทธเจ้าก็ทรงเคยได้ตรัสกับพระอานนท์ไว้ว่า อานนท์ผู้ที่อบรมอิทธิบาทสี่มาอย่างดี และทำจนแคล่วคล่องแล้วอย่างเรานี้ หากปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่ถึง1 กัป คือ 4,320 ล้านปีมนุษย์ เขาก็สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ ท่านผู้ฟังครับ ก็ขอฝากไว้ว่า แม้ว่าเราจะพยายามต้านทานความชราไว้เพียงใด แต่สุดท้ายแล้วคนเราทุกคนก็จะต้องเดินไปสู่เส้นทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้การใช้ชีวิตของเรานั้นดำเนินไปด้วยความไม่ประมาท หมั่นดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ทั้งกายและใจ ก็จะช่วยให้เราเป็นผู้ที่มีอายุยืนอย่างมีความสุข และก็สามารถสร้างประโยชน์ให้สังคมได้อย่างยาวนานที่สุดอีกด้วยครับ ท่านผู้ฟังครับ เราได้พูดถึงหัวข้อในเรื่องของความแก่ชรา ทีนี้ผมก็ขออนุญาตนำเสนอหลักธรรมทั้ง4ประการสำหรับผู้สูงอายุ และก็ไม่ใช่ว่าหลักธรรมที่ผมจะนำเสนอไปนี้ เป็นเรื่องที่สามารถรับฟังได้เฉพาะคนแก่เท่านั้น เพราะถ้าหากความตายไม่ได้มาพรากเราไปตั้งแต่วัยหนุ่มสาว เราท่านทุกคนนั้นก็จะต้องพบเจอกับความแก่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนครับ จึงเป็นหลักธรรมที่สามารถฟังได้ในทุกเพศทุกวัย สำหรับท่านผู้ฟังที่เริ่มมีอายุ หรือผู้ที่ได้ล่วงเลยวัยกลางคนมาแล้ว ทางท่านผู้ฟังที่ไม่ประมาทมัวเมาในวัยหนุ่มสาวนี้ ก็สามารถที่จะรับฟังเพื่อเป็นการเตรียมตัวไว้ เพื่อที่จะให้เรานั้นอยู่กับความแก่ได้อย่างมีความสุขครับ หลักธรรม4ประการสำหรับผู้สูงอายุในข้อที่1นั้น ก็คือการที่เราต้องยอมรับความจริงให้ได้ ว่าเรานั้นเป็นผู้ที่สูงอายุ เราได้ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนานแล้ว เราเป็นคนที่รับผิดชอบ เป็นคนขยัน เมื่อร่างกายของเรามันแก่ พระพุทธเจ้า พระองค์ก็เคยตรัสไว้ว่า เราต้องยอมรับความจริง ต้องมีความสุขในความแก่ เพราะเมื่ออยากจะให้มันสาว มันก็ไม่สาวเสียแล้ว อยากจะให้มันกลับไปหนุ่ม มันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ และเราจะต้องเจ็บปวด เพราะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่มันจะมีมา พระพุทธเจ้านั้น พระองค์ก็ทรงสอนให้เรายอมรับตามความเป็นจริง ว่าเราจะต้องมีความแก่เป็นเรื่องธรรมดา มีความพลัดพรากเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเราไปต่อต้าน ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากป่วย ทำให้มันบาป มันก็จะเป็นทุกข์ทางใจเปล่าๆ เพราะทุกข์ทางกายมันก็มีมากอยู่แล้ว และมาถึงในข้อที่2นี้ ผู้สูงอายุนั้นก็ต้องเป็นผู้มีใจดี ใจสบาย เพราะความดับทุกข์ที่แท้จริงนั้น มันก็อยู่ที่ใจดี ใจสบาย ใจสงบ ก็ลองคิดทบทวนดูว่า เมื่อครั้งที่เรายังเป็นเด็กหนุ่มสาว วัยทำงาน ใจของเรานั้นก็อยู่กับสิ่งภายนอก ธุรกิจ หน้าที่การงาน และเมื่อพอมาถึงวัยที่เรานั้นเกษียณการงานภายนอก แต่จริงๆแล้วนั้น งานของเราก็ยังมีอยู่ ก็คืองานทำจิตทำใจให้สบาย งานในการฝึกหายใจเข้า หายใจออกให้มันสบาย เราก็ต้องฝึกที่จะหายใจเข้าออกให้สบายในทุกๆอริยบถ ไม่ว่าจะเป็นในอริยบถการยืน การเดิน นั่ง หรือนอน เพราะใจของเรานั้น มันก็จะได้มีงานเป็นเครื่องอยู่ เป็นวิหารธรรม เป็นเครื่องอาศัยของจิต และการที่เราหายใจเข้าสบาย หายใจออกสบายนี้ ก็เป็นงานบุญงานกุศล หรือถ้าใครจะสะดวกในการท่องพุทโธพุทโธในใจอย่างนี้ก็ได้ และที่จิตใจของเราจะได้รับนั้น ก็เป็นความสุข ความสงบเช่นกันครับ คนที่สูงอายุมากๆนี้ ก็อยากจะแนะนำว่าจะต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้มากๆ หายใจเข้าหายใจออกก็ให้สบาย ให้มีสติรู้อยู่กับพุทโธ สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ทรงสอนในแนวทางการเจริญอานาปานสติ ก็คือการกำหนดรู้อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก แม้กาลสุดท้ายในพระชนชีพของพระพุทธองค์นั้น พระพุทธองค์ก็ทรงได้เจริญอานาปานสตินี้ พระองค์ได้เข้าฌานสมาบัติจนกระทั่งเสด็จดับขันธปรินิพพานในที่สุดครับ ในข้อที่3นั้นก็คือความเมตตา ผู้สูงอายุนี้ก็ต้องหมั่นฝึกความเมตตาให้มากๆ เพราะพระพุทธองค์ทรงสอนไม่ให้เรามีความโกรธ ความพยาบาท เพราะทุกสิ่งอย่างนั้นมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นให้ถูกต้องตรงใจเราไปเสียทั้งหมด มันก็จึงมักจะเกิดความโกรธ ความพยาบาท การไม่ได้ดังใจ ลูกก็ไม่ได้ตามใจ ทุกอย่างก็มีแต่ปัญหา ความโกรธก็จะมีขึ้น พระพุทธองค์นั้นจึงทรงสอนให้เราเจริญเมตตาให้มากๆ ให้เป็นผู้ใหญ่ที่ใจดี เป็นผู้เฒ่าที่ใจดี เป็นปูชนียบุคคล ในบางครั้งนั้น การที่เราไปพูดมากๆ ลูกหลานเขาก็ไม่ได้ชอบ เพราะเราเป็นผู้รู้มาเยอะแล้ว ก็อดที่จะพูดไม่ได้ ก็ไม่เป็นการดีเท่าไหร่ครับ มาถึงข้อที่4 ก็คือการออกกำลังกาย การออกกำลังกายของพระพุทธองค์นั้น ก็คือการเดินจงกรม หรือการออกเดินบิณฑบาตโปรดสัตว์ ฉะนั้นตัวของเราก็ต้องมีการออกกำลังกายบ้าง ก็ต้องฝึกที่จะประพฤติปฏิบัติ ฝึกที่จะปล่อยวาง คนที่มีอายุนั้น หากต้องการที่จะมีสุขภาพที่ดี ก็ต้องหมั่นที่จะออกกำลังกายบ่อยๆ ด้วยวิธีการที่เหมาะสมกับร่างกายของตน มันก็จะได้ไม่เสื่อมเร็ว การที่เราได้ออกกำลังกายในทุกๆวันนั้น ก็จะทำให้ร่างกายของเราสดชื่น แข็งแรง อายุยืน ทำให้สติดีขึ้น ทำให้ความเชื่อมั่นของตัวเองดีขึ้น พระพุทธเจ้านั้น พระองค์ก็ออกกำลังกายด้วยการเดินจงกรมกลับไปกลับมา นี่ก็เป็นวิธีการออกกำลังกายของพระพุทธเจ้า การออกกำลังกายของพระพุทธเจ้านั้น ก็คือการออกกำลังกายพร้อมกับการเจริญสติไปในตัวด้วย ฉะนั้นการออกกำลังกายนี้ หากว่าเราทำด้วยวิธีการที่เหมาะสม และด้วยวิธีการที่เป็นการฝึกสติไปด้วย ก็ถือว่าเป็นการถนอมชีวิต เป็นการปฏิบัติธรรม การออกกำลังกายนี้มันได้ทั้งความแข็งแรง ได้ทั้งสติ อย่างเช่นองค์หลวงตามหาบัว ท่านก็เดินจงกรมในทุกวัน ท่านออกกำลังกายในทุกๆวัน เวลาที่หลวงตาท่านได้มีโอกาสเดินทางไปวัดไหน สิ่งที่ท่านมักจะทำเป็นประจำ คือไม่ว่าท่านจะไปวัดไหน ท่านก็จะเดินตรวจดู หากไปวัดไหนแล้ว พบว่าไม่มีทางเดินจงกรม ท่านก็จะถามหาเจ้าอาวาสว่าเป็นใคร เป็นอย่างไรกัน ทำไมวัดนี้ถึงไม่มีทางเดินจงกรม มีผู้สูงอายุหลายท่านที่ชอบนั่งสมาธิ แต่ไม่ชอบเดินจงกรม ก็ลองปรับเปลี่ยนมาเดินจงกรมดูบ้าง เพราะเราจะได้ทั้งสุขภาพร่างกายที่ดี ได้ทั้งการเจริญสติและสมาธิไปด้วยกัน และนี่ก็เป็นพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้เมตตาให้นำมาบรรยายครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรมขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมในช่วงท้ายอีกเช่นเคยนะครับ และข้อฉุกคิดคติธรรมสอนใจในช่วงท้ายนี้ ผมก็ขอนำเสนอให้เป็นข้อคิดของคนสูงอายุนะครับ เพื่อที่จะได้สอดคล้องกับเรื่องที่ผมได้นำเสนอไปในข้างต้น กับหัวข้อข้อคิดข้อธรรมของเราในวันนี้ ข้อคิดของคนแก่ คิดอย่างไรคิดแบบไหนจึงจะมีความสุข ท่านผู้ฟังครับ ครอบครัวที่มีความสุขความอบอุ่น ที่ได้อยู่ร่วมกับพี่น้อง ได้เจริญเติบโตศึกษาเล่าเรียนมีอาชีพการงานและหลักฐานมั่นคง มีครอบครัวมีลูกหลาน แล้วก็ก้าวเข้าสู่วัยของผู้สูงอายุ สำหรับในช่วงชีวิตที่ผ่านมาที่มีทั้งสุขและทุกข์ ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาของปุถุชนคนธรรมดาเช่นเราท่าน และเมื่อเป็นผู้สูงอายุประเด็นสำคัญนั้นก็อยู่ตรงที่ว่า เรานั้นจะปฏิบัติตัวอย่างไรให้เป็นผู้สูงอายุที่ดีมีคุณค่ามีความสุขในบั้นปลายของชีวิต และเพื่อความสุขของชีวิตนั้น เมื่อเราเป็นผู้สูงอายุนั้นก็มีหลักที่ควรประพฤติและปฏิบัติตัวดังนี้ครับ เมื่อเข้าสู่วัยของผู้สูงอายุแล้วอายุ 60-70 ปีขึ้นไปตามที่เราเรียกกันว่าผู้สูงอายุหรือคนแก่ ก็อย่าได้มัวแต่ไปคิดถึงอายุที่ล่วงไปด้วยความหวาดวิตก อย่าไปอาลัยอาวรณ์ให้มากนัก ให้เราคิดว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่ผ่านโลกผ่านชีวิตมามากพอเฉลียวฉลาดจากการได้รับประสบการณ์ต่างๆมามากมายแล้ว พอที่จะอำนวยคุณประโยชน์ให้พวกเด็กๆและคนหนุ่มสาวได้ ในการที่เรานั้นจะให้คำปรึกษาแนะนำให้ข้อคิดจากความชำนาญในชีวิตมามาก และก็จงได้ภาคภูมิใจในตัวเองว่ายังคงเป็นคนที่มีค่ามีประโยชน์ต่อสังคม แม้ว่าร่างกายของเรานั้นก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะไม่สามารถกระทำสิ่งใดๆได้เหมือนเมื่อครั้งยังหนุ่มยังสาวแต่ทว่าหากเป็นความคิดความอ่านสติปัญญาความรอบรู้ ก็ยังจะคงมีอยู่ให้ใครๆได้เสมอยังคงปรารถนาที่จะให้ทุกคนได้เห็นว่าเราเป็นคนที่เหมือนคนทั้งหลายซึ่งมีความต้องการและไม่ต้องการมีความพึงพอใจและไม่พึงพอใจมีความรู้สึกนึกคิดเยี่ยงปุถุชนทั้งหลาย และจำทำตัวให้เป็นคนมีค่ามีประโยชน์ต่อสังคมเรื่อยไปเท่าที่จะสามารถทำได้ และต้องไม่เอาแต่คอยที่จะไปรบกวนใครๆเขามากจนเกินไป จะต้องไม่คอยให้ใครต้องมาเป็นห่วงคอยกังวลสงสารเวทนา จนเขาไม่เป็นอันทำการทำงานประกอบอาชีพหรือศึกษาเล่าเรียน จะต้องไม่รบกวนเวลาหรือขัดขวางความสุขของใครอื่น แต่ต้องคอยระวังคอยดูแลตัวเอง ต้องใช้สติและใช้ปัญญาในการตัดสินปัญหาต่างๆด้วยตัวของตัวเอง ควรที่จะมีผู้ให้คำแนะนำปรึกษาหารือบ้าง ในเวลาที่มีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเอง ก็อย่าได้อวดดีอวดดื้อจนเกินไป อย่าได้ถือว่าตัวเองดีรู้อะไรดีไปเสียหมดทุกอย่าง แบบที่คิดว่าไม่ต้องการที่จะพึ่งใคร และก็ให้คิดอยู่เสมอว่าชีวิตกับงานนี้เป็นของคู่กัน งานบางอย่างนั้นก็จะช่วยให้เรามีความสุขได้บ้างเล็กๆน้อยๆ และก็ควรที่จะเป็นงานที่ช่วยให้คลายเหงาและช่วยให้เกิดความสุขทางใจ และก็ควรเป็นงานที่เหมาะสมที่เรานั้นสามารถที่จะทำได้ และเป็นงานที่เกิดประโยชน์แก่ผู้อื่น เพื่อที่จะได้ภูมิใจว่าตัวเองนั้นยังมีค่ามีประโยชน์ต่อสังคม ควรที่จะคิดอยู่เสมอว่าอายุนั้นไม่ใช่อุปสรรคที่จะทำให้เลิกเคารพหรือนับถือตนเองและผู้อื่น ต้องรู้จักตัวเองรู้จักผู้อื่น และคิดหาทางช่วยเหลือผู้อื่นเสมอเมื่อเขาต้องการ อายุนั้นก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขที่บอกถึงเวลาและช่วงชีวิตที่ได้ล่วงเลยกาลเวลาเท่านั้น ขอให้ยึดมั่นกับคำกล่าวที่ว่าคนเรานั้นไม่แก่เกินเรียน สิ่งที่เราควรจะต้องทำอยู่อย่างต่อเนื่องก็คือการศึกษาหาความรู้ อ่านเขียนและเรียนให้รู้ถึงเรื่องราวต่างๆ ที่จะทำให้เรานั้นเกิดความรู้ความคิดแปลกๆใหม่ๆอยู่เสมอ แล้วก็หาทางเผยแพร่ให้ผู้อื่นรู้ด้วยต่อไป ต่อมาก็คือการที่เราจะต้องรู้จักหาเวลาพักผ่อนหย่อนใจบ้าง ต้องรู้จักที่จะสร้างความสุขสนุกสนานความเบิกบานใจให้แก่ตัวเองบ้าง อย่างเช่นการที่เรามีงานอดิเรกทำพอที่จะทำให้เราเพลิดเพลินใจ หาเวลาว่างๆเดินทางท่องเที่ยวไปงานเลี้ยงของญาติและเพื่อนๆ ไปมาหาสู่กับคนอื่นๆบ้าง จะได้พูดคุยสนทนาวิพากษ์วิจารณ์กันถึงเรื่องของโลก ได้คุยทบทวนถึงชีวิตแต่หนหลังที่เคยมีสุขมีทุกข์มา และก็ไม่ควรที่จะพูดคุยกับเด็กอยู่ตลอดเวลา ถึงความแตกต่างของสมัยนี้กับสมัยก่อน ก็จะได้พยายามเปรียบเทียบอดีตกับปัจจุบัน เพราะการที่เรานั้นมัวแต่พูดเปรียบเทียบอยู่ซ้ำๆซากๆในบางครั้งบางโอกาสนั้นพวกเด็กๆเขาก็จะรำคาญไม่อยากฟังเอาได้หากการที่เราพูดผิดๆหรือทำสิ่งใดที่ผิดพลาดไปบ้างก็อย่าได้คิดว่าตัวเองอายุมากแล้วผ่านชีวิตมามากมายเมื่อได้พูดหรือทำอะไรไปแล้วก็ต้องถูกต้องเสมอ เพราะไม่ว่าจะอายุมากหรืออายุน้อยทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้นในเวลาที่เราพูดผิดหรือทำผิด ก็จะต้องหาทางแก้ไข ทั้งเราก็จะต้องทำความเข้าใจและต้องยอมรับด้วยว่าในยุคปัจจุบันนี้เด็กรุ่นใหม่นั้นเขาก็อาจจะมีความรู้ความสามารถ ความเฉลียวฉลาดในเรื่องบางเรื่องยิ่งกว่าเราก็ได้หากว่าเรานั้นแสดงอารมณ์หงุดหงิดเกลี้ยกล่อมออกมาก็ควรที่จะต้องใช้สติพิจารณาด้วยเหตุถึงการกระทำที่ผ่านมาเมื่ออารมณ์เหล่านั้นสิ้นไป และก็ควรที่จะเตือนสติตัวเองอยู่เสมอว่าเป็นการไม่บังควรอย่างยิ่ง ที่จะเอาแต่อารมณ์ของตัวเองเป็นใหญ่อีกต่อไปครับ และนั่นก็เป็นเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมดที่ผมได้นำเอามาเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้นำไปประยุกต์ปรับใช้ ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่าน เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อทั้งตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงท้ายที่สุดนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องผิดพลาดตกหล่นประการใดกระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใครสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดรับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ